โปรดอ่านก่อนขึ้นห้ามส่งเสียงดัง ห้ามเด็กไม่มีผู้ดูแลขึ้นเขา ขึ้นนี้เปล่า นมัสการหลวงพ่อนี่ทางนี้น่าจะทางนี้
คือแบบว่ากี่ดีมันก็จะถึงใจถูก
ไม่ถึงหรอก500 เมตรนี่แหละแต่มันเหมือนชันขึ้นไปไง
ใช่ปะ
นี่เดินยังไม่ถึง10 เมตรเลย นี่ยังไม่ถึงทางขึ้นเลย
สภาพแต่ละคน
ไหนทางขึ้น นี่ รถอ่ะ
สูงมากไหมคะ
นี่ชั้นที่หนึ่ง
ตอนในหอดอยู่หอดตอนที่ก้อนครึ่งเลยนะ ครึ่งยาว
ไปชั้นที่หนึ่งก็น่าจะลงแล้วครับ
เราเริ่มเดินมาตอน บ่ายโมง 55 แล้วเพิ่งเดินทางมาแค่1 นาที
บ่ายโมง 55อะไรบ่ายสองแล้วไม่เหรอ
อย่างนี้ บ่ายโมง 55เราเริ่มเดินจากตรงนู้นมาเราเริ่มสตาร์ทชั้นที่1ที่
โหดู
บ่ายโมง 55
สวยมาก
เป้าหมายเราอยู่บนนู้น
ไม่ใช่ตัวที่เราเห็นเป็นหินก้อนนั้นนะ หินก้อนนั้นมันอยู่ฝั่งทางนี้นะ ไม่ชั้นที่หนึ่ง มีธรรมะเต็มเลย โห โหชันมาก นี่ชั้นหนึ่งก็อยู่แค่นี้แหละมั้ง
ไม่รู้ว่าพี่จองนั่งพักตอนชั้น3นี่คือ
โอ้ โห ไปเดินไป ซุ้มประตู โอ้ ที่ไม่พูดเพราะว่าไม่มีสคริปต์นะครับ
พี่พูดเพราะว่าหอบครับ
<laughs>
แต่คิดไม่ต้องครับ
เดินยังไม่ถึง100 เมตรเลย
ใช้ป่ายรายการหอบ
<laughs>
วิวสวยมากข้างบน
อีกไกลมากไหมคะ
นี่ชั้นหนึ่งแล้วไหมครับ
อะไรนะ
ชั้นหนึ่งนี่คือตรงไหนครับ
อันนี้เลยชั้นหนึ่งมาแล้ว
อ๋อเลยชั้นหนึ่งมาแล้วนะครับ
ใช่
แล้วอีกไกลไหมคะกว่าจะถึงชั้น2
ก็เผื่อถึงทางแยกก็คือ
2
จะถึงชั้น3แล้วจะเข้าชั้นสี่แล้ว
โอ้เหรอคะ
อ๋อ
มันชั้นต่อชั้นมันใกล้ๆกันเอง
ทางแยกตรงนู้นหน่อยเดียว
อ๋อครับ
เดียว
อันนี้คือไปสุดข้างบนเลยเหรอคะ
ถ้าไปสุดเลย
ใช้เวลานานแค่ไหน
แป๊บเดียวเดินแป๊บเดียว
อ๋อโอเคมีความหวังแล้ว
แต่ว่าชั้นเจ็ดมันเดินขึ้นไม่ได้เป็นป่าเขาปิดแล้ว
มันเป็นป่า
อ๋อ
ได้แค่ชั้นหกได้แค่ชั้นหก
จอ มป่า
แต่ชั้นหกวิวสวยมากเลย
ขอบคุณมากเลยครับ
ใจค่ะ
นี่ไงชั้นที่สอง
สองแล้วเหรอ
นี่ไงเขาเขียนป้ายไว้ชั้นที่สอง อ๋อแสดงว่าเมื่อกี้เราผ่านชั้นหนึ่งมาแล้ว ใช่ไหมตรงลานหินตรงนั้นแหละที่เขาเขียนว่าชั้นหนึ่ง
คุณนอนตอนนี้เผื่อแรงขาลงด้วยนะ
ขาลงไม่ต้องเผื่อหรอก พี่จองยังทำได้เลย นี่นะครับชั้นที่สองแล้วนะครับ ป้ายนะ ในความหมายของเขาว่าชั้นที่สองคือ จะไปชั้นสอง ไม่ใช่ว่าตรงนี้คือชั้นสองนะ โอ้สวยมาก นี่ขึ้นมาแค่นี้ก็สูงมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยววิดีโอคอลให้วินดูตอนขึ้นไปถึง นี่ชั้นสี่
พักก่อน
เดี๋ยวสิไปพักร่มๆเดี๋ยวจะมาพักตรงแดดทำไมเนี่ยนี่ตรงนี้ นี่ตรงนี้มีที่นั่งเนี่ย มันแดดนั่งได้ไหนแล้วตรงนี้ นี่ตรงนี้ร่ม ฮึบ คือถ้าเทียบกับถ้ำพญานครคือถ้ำพญานครน่ะมันมีสูงช่วงแรกแล้วมันก็จะเป็นทางลาดลาดลาดไป แต่ตรงนี้นี่คือแบบว่า เหมือนกับเราไต่หน้าผา มันเลยมีความชันไง พอมันมีความชันก็ใช้แรงมากกว่าปกติเพราะเราต้องต่อสู้กับแรงดึงดูด โอเค let's go ก็เดี๋ยวก็มี คติธรรมคำสอนนะครับ ปลอบประโลมจิตใจ
ไกลมากเลยค่ะ
ใจพอสมควรครับ ไม่ไกลอ่ะ
ไม่ไกลใช่ไหมครับ เหมือนตอนขึ้นภูกระดึงบอกใกล้ถึงแล้ว
แวะได้แต่ผมว่าทางซ้ายเย็นกว่านะ
อ๋อครับ
มันมีซ้ายกับขวา
อ๋อครับ ขอบคุณครับ จึ๊บ นี่นะ
ก็เสร็จไปทำนาคาต่อนะคะ
ผ่านมาเมื่อกี้ครับ อ๋อนี่ไง ขึ้นได้ทั้งสองทาง น่าจะเป็นที่เขาบอกว่าอะไรนะ ทางที่ฝั่งหนึ่งจะแบบว่า เหมือนขึ้นถึงเร็วแต่ว่ามันจะชันใช่ไหม อีกทางหนึ่งจะลาบๆแต่มันจะไกลกว่า เฮ้ย เร็ว
เดี๋ยวไม่ไหวแล้ว
นี่มีที่นั่งอยู่ตรงนี้ นี่ ชิบืบ
ชึบ
โหวินมาไม่ได้หรอก Let's go เขาบอกว่าให้เหมือน อะไรนะ ยกตูดตัวเองขึ้นไป <laughs> อย่างเงี้ยมันจะไม่เมื่อย <laughs>
ตรงนี้เราไม่เคยผ่านนะว่าไม่ถึงทางแยกใช่ไหม
คือพอเราเดินมาตอนประมาณสักช่วงบ่ายเนี่ย คือแดดมันจะเข้าฝั่งทางนี้นะครับ ผมว่าตัวภูเขาเองนี่ก็ มีลักษณะที่แบบว่า ค่อนข้างจะบังลมพอสมควร เหงื่อซึมนะ แต่ถามว่าลำบากมากไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ ลองดูกันเนาะ นั่ง ตรงนี้ก็ นั่งพักผ่อนก่อน น่าจะเป็นตรงนี้หรือเปล่า ไฮไลท์ของภูทอกเนี่ยจะเป็นการ ทำเป็นสะพานนะสะพานไม้นะครับ ไม่ได้อาศัยเทคโนโลยีที่อะไรที่มันซับซ้อนขนาดนั้นนะฮะจะเป็นสะพานไม้เนาะ โอ้ Sun Crack นะครับหรือหินพญานาคเนี่ย คิดว่าสันฐานการเกิดนะผมว่า มีความคล้ายเลยแหละคล้ายกับถ้ำนาคานะเดี๋ยวบอกขวัญธิดากัน ขวัญธิดา มีเกล็ดพญานาคด้วยนะ <laughs> เหมือนเลย อยู่ตรงนี้ นี่นะฮะเดี๋ยวดูนะ เหมือนถ้ำนาคาเลยเนาะเนี่ยลักษณะนี้นะครับก็คือ sun crack นะ เป็นก้อนหินที่แตกอ่ะ นี่ ที่เราจะพบที่ถ้ำนาคานะครับถ้ำนาคาถ้ำนาคีเนี่ยเหมือนเลยเนี่ยเหมือนเลย sun crack
โอ้
หินพญานาค ถ่ายไหม
โหเหมือนเด๊ะอะ
ใช่ นี่ จะถ่ายไงวะเนี่ย
อ่ะ
เอาโทรศัพท์มา เนี่ยข้างล่างก็เป็น ตรงนั้นนะคือมันชันไงเขาจะดิกขึ้นไปเลยแต่เราเนี่ยมันจะเป็นสองทาง โอ้ sun crack sun crack sun crack crack sun crack เดี๋ยวนะหนึ่งสอง เฮ้ยนี่บันไดใหม่บันไดใหม่มากฝั่งนี้ด้วย เออแข็งแรงไงมีความแข็งแรงนะอุ้ยขวัญสวยมากเลย เฮ้ย สวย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  โห ฮัลโหลลูก พ่อเดี๋ยวพ่อจะลงแล้วพ่อขึ้นไปชั้น4ก่อน ใกล้ละ โอเค โอเคโอเค แค่นี้ก่อนพ่อปีนเขาอยู่เดี๋ยวพ่อรีบลงไป
เหนื่อยเนาะ
นี่ พ้นตรงนี้ก็เย็นละ อาการเป็นไงบอกสิ
เขาลงแล้วอะ
ไหนเล่ามาสิ นะ
เขาลงแล้วอะ
เนี่ยน้องตัวนิดเดียวยังเดินได้เลย
คือเราต้องพ้นอันเนี้ยเป็นหลังคาอยู่
นี่พ้นตัวเนี้ยขึ้นไปก็เป็นลานโล่งแล้ว จบแล้ว เนี่ยชั้น5เนี่ยศาลาชั้น5ตรงนี้ก็จะชมวิวได้หมดเลย
อ๋อนี่เราถึงชั้นสี่
นิดเดียวนิดเดียว Let's go โอ้ ทางสบายแต่ตรงนี้ชัน
ขอตรงนี้หน่อย
โอ้ เฮ้ยนี่ไงเกล็ดเหมือนเกล็ดพญานาคถ้ำนาคาเลย
นี่ไง เฮ้ยนี่เป็นหินชันที่น้องวีเรียนจริงๆนะน่ะ
Sun crack sun crack
มาถ่ายคู่มา
จะเห็นไหมเนี่ย
นี่ไง เห็นอะไรเห็นอะไรกันเยอะมานี่
อันนี้ อ่ะโอเค
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เราบอกได้เลยว่าเรามาถ้ำนาคาอุ้ย นี่เป็นช่องธรรมชาติเลยนะเนี่ย
แล้วนะ
โอ้ เป็นช่องธรรมชาติเลย อู้ อะไร ก็เป็นทางเดินแคบๆนะครับเพื่อนๆ <laughs> เนี่ย ธรรมชาติสร้างสรรค์ โอ้
ก็คือเป็น ช่องระหว่าง
หินกับหินไง
เขา
จับราวบันไดเลย โอ้นี่ เหมือนหินที่แบบโดนผ่า โอ้นี่ไงที่จุดชมวิวตรงนี้ นี่ไงจบแล้ว นี่ไงชมวิวตรง
น้ำเย็นมาที่ไหน น้ำเย็นมันที่ไหนไม่รู้
ไม่รู้เขาถือกันมาเองป่ะ ไปก็เดินกลับ
เออไปเบิ่งซะก่อนไปเรื่อยไปเบิ่งวิวพุ่นน่ะ หัวอย่าวิวครับไปคุณแล้วสั้นหัวคุณแล้ววิวครับ
ครั้งหนึ่งในชีวิตลูกผู้ชาย ที่ยอมห่างหายจากแรงเลิกยิง ตรงนี้ก็เป็นทางเลียบผานะครับที่เรามองเห็นจากข้างล่างนะเป็นบันไดไม้อ่ะ เป็นบันไดไม้นะ
ไม่เป็นไรไม้นะคือพื้นนี่ปูหินอย่างดีเลยนะ
ไม่ข้างล่างอ่ะเป็นไม้ แต่ตรงนี้คือแบบว่าเหมือนนี่เป็นไหล่เขาอยู่ไง
โอ้โห
อลังการมาก ต้องดูไม้ผุด้วยเปล่า ก็ดูแข็งแรงดีนะ คือเรามาช่วงบ่ายไงมันก็เลยเหมือนกับ ร้อนอ่ะนะ ถ้ามาแบบเช้าๆอ่ะน่าจะไม่ร้อน
แต่ว่ามันมีลมตลอดไง
เฮ้ยเนี่ยหินเนี่ยหินก้อนนี้ที่เรามองเห็นใช่ไหมตกลงก้อนไหนกันเนี่ย
ก้อนนี้แหละ
ก้อนนี้ปะ อู้ดูดิขนาด
ขึ้นมาแล้วแบบว้าวมาก
นี่ ขนาดต้นไม้ยังเป็นซันแคลกเลยอ่ะดูดิ
อัน เมื่อกี้คือถ่ายที่น้องวินอยู่ข้างล่าง ที่วินอยู่ข้างล่างคืออันนั้น ใครบอกมันไม่ใช่สะพานไม้แล้วเห็นทำเป็นหินแบบ
ก็เดี๋ยวสิเดี๋ยวได้ไปเจอไม้ เดี๋ยวเจอไม้แน่
พอละ
นี่ตรงนั้นคือตรงวิวลังกาน่ะ
ไม่รู้ว่าคิดใจมาเถอะ
ไม่ลงตรงนี้ไง ตรงนี้โอ้ย
อุ้ยสุด
อู้เจดีดูเปล่งรัศมีด้วยปะนั่นน่ะ วิวลังกา
คนขึ้นมาเร็ว
ฮะ
มีคนขึ้นมาเร็วๆเข้าดิ อ่ะเร็ว
อย่างเงี้ยเหรอ
เออ
โอ้มันย้อน
มันไม่เห็นแกรนเลยแบบทำไมมันดูยิ่งใหญ่แบบว่า
แดด <laughs> จะเป็นลมแล้ว
มานี่
นะ
เข้ามาเร็วๆมาอยู่ตรงนี้มาอยู่ข้างหลังนี่
ไม่เป็นไร นะ
บังเม็ดหนึ่งสองสาม เอาเห็นคนนั้นอ่ะเดี๋ยวก่อนหนึ่งสองสาม
ไม่เป็นไรได้ เขาใช้ AI ลบได้หมดเลย
ถ้านอนยืนตรงนี้อ่ะยืนเดี๋ยวถ่ายให้
ต้อง
สวยมากอ่ะ
วิวล้านแปดมากนะ
นี่หนึ่งสองสาม หนึ่งอย่าเพิ่ง
นั่นน่ะมองเห็นภูลังกา
หนึ่งสองสาม
โอ้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอีกทีอีกทีขอทีหนึ่งหนึ่งสองสาม
แดดจะเป็นลม นี่ดู ขอโดนหลบแดดก่อนไม่ไหวแล้ว โอ้แสบแสบ โอ้ มันสวยอย่างนี้นี่เอง
ว้าวมากอ่ะ
นี่ โอ้ยสบายเลยเดินง่ายมาก
โอ้ยขอตรงนี้
ตรงนี้น่าจะเป็นไฮไลท์ของภูลังกานะครับเอ้ยไม่ใช่ภูลังกาภูทอก
ผาเทพนิมิต เรื่องผาเทพนิมิต
ผู้ผิด ผาเทพนิมิต ไอ้ตรงนี้ไฮไลท์เลยแหละเพราะว่าจะเป็นช่องเขาที่แบบ พอผ่านเลี้ยวซ้ายไปนะครับ
เอาละค่ะ หนึ่งสองสาม เย็น
นี่มันก็ไม่ได้น่ากลัวนะถ้าตรงนี้นะ หันหน้ามาด้วย
สุดอ่ะ
ไม่เดินไปหันหน้าไป
หันยังไงไม่เข้าใจ
อุ้ยสวยมากเลย
ว้าวแบบว้าวมากกับพาโนรามาสุดๆอ่ะ
ขาสั่น โอ้ โห
อืม
นี่มันหนองอะไรหนองน้ำ เฮ้ย <laughs> มาเจอไฮไลท์แล้ว
ไม่ไปแล้วได้ปะ
โอ้ย มันต้องชิดมากๆและอย่าไปมองข้างล่างเขาบอกนะ
จ้า ไปเถอะพนอนไม่เอาแล้วได้ปะ
เดี๋ยวถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว
เดี๋ยวถ่ายอยู่ไหนวะ เดี๋ยวถ่ายรูปไว้เดี๋ยวถ่ายรูปไว้ พยายามเหยียบตรงไอ้ซี่โครงมัน
ไม่ไปแล้วพอแล้วกลัว
ก็รู้แล้วไงเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนไง เดี๋ยวอ่ะหน้ามาอุ้ยสวยสวย เฮ้ยสวยสวย
เดี๋ยวเก็บขวดน้ำก่อนได้ปะ
เก็บดิ หนึ่งสองยื่นหน้าอีกนะ
ไม่เอาแล้ว
เวลาโอเคยื่นหน้าเนี่ยไม่ต้องขาออกมานี่ โอ้โหสวยมากเลย โอ้โห
ไม่ยืน
ไม่เอา
ไม่ยืนนอนตรงนี้ไม่ตรงนี้มันมีหินรองยืนตรงนี้อ่ะยืนตรงนี้แล้วเอากล้องมา เอากล้องมา กล้องไปไหนแล้ววะ
พอแล้วกลับได้แล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวเกิดไป
ถ้าเปิดไม่เป็นกล้องหนักอ่ะ เอาน้ำมา อ่ะคู่ก่อนถ่ายรูปคู่ ทำไงวะ
เอาขวางขวาง
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม สวยมากอ่ะเดี๋ยวไปถ่ายให้นะแล้วกลับแล้วเจอกัน
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเข้ามากัน เชิญเลยครับเชิญเลยครับผม ไม่ไปแล้วครับเดี๋ยวผมกลับ
ทำไมอ่ะ ไม้ไม่นี่
แต่ได้ครับมีคนเดินไปเยอะครับเยอะ
ไปแล้วส่งสัญญาณหน่อยได้ไหมคะว่าคุ้มไหม
เชิญเลยครับเชิญ
นี่มาไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอย่างนี้เนี่ย
ว้าย
จริงเหรอ
อาจจะต้องเดินตรงไอ้นี่มันคานมันนะ
เดี๋ยวแหกปาก
เขามีเคสกันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีคนเดินไปอยู่ครับเมื่อกี้ครับ
แหกปากบอกหน่อยนะคะสามารถ
แต่ผมแบบขาสั่น ก็เลยไม่ไป
ถ้างั้นอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวถ่ายให้
เตงค่ะกลับ